สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ควายไทยไล่ทุ่งนะครับนี่ออกบ้านมาหากินไก่เด้อพี่น้องครับ สิไป ขอนแก่นวันนี้น้ำก้นรถแจ้ควายเพิ่นเรียนลืมๆมาหลายเป็นตลาดนัดพี่น้องก็เลยพ่อแบบบังเอิญครับก็ นำเพิ่นมาแล้วก็สิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วครับนี่ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าตลาดโคกระบือเหล่านางามตำบลบ้านว่าเด้อพี่น้อง อำเภอเมืองขอนแก่นครับเนี่ยครับตลาดเพิ่นก็งัวควายหลายหลายเด้อพี่น้องผมเบิ่ง นี่เข้ามาพ่อนี่ก็เป็นเห็นควายเลยครับเพิ่นก็เป็นควาย เป็นควายหลายระดับอยู่เด้ครับควายงามควายหยังอยู่นี่โอ้ตาย หัวต่ำ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่สองตัวนี่ตาสองตัวนี่ของผู้ใดตาของเจ้าบ่
โอ้ครับผม
โอ้นี่ตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ห้อยเอียงครับเนี่ย
อ่าเชิดครับห้อยเชิดครับ
ห้อยเชิดบ้านนี่ติบ้านหยังก็
บ่ครับบ้านค้อตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นครับ
ครับเอามาจากตัวครับห้อยมือไหน
เอามาอยู่นี่สองสามตัวครับ
โอ้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพันบาท
ครับลูกเพชรเจริญครับ
โอ้ลูกเพชรเจริญ
ลูกสาวเพชรเจริญ
อายุหลายปานใดครับ
อายุได้สิบเจ็ดสิบแปดเดือนแล้วครับ
นี่โอ้สิบแปดเดือนเป็นควายสาวซ้ำน้อยเนาะ
เอาทำน้อยครับผม้
โอ เหนียว
แต่ว่ารูปทรงเพิ่นใหญ่ดี
ครับแม่เพิ่นเด้อครับสูงหลายปานใด
แม่เพิ่นใหญ่สูงดีครับแม่เพิ่นก็ได้
อืม เอาในราคานี่ตัวนั้นเดี๋ยวทั้งหลังนั่นแม่นของเจ้าบ่
แม่นครับตัวนี้กับลูกตัวไม้ครับ
ตัวนี้เท่าใดครับราคา
ตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่สามหมื่นเก้าครับตัวนี้
สองหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าโอ้ลูกเจ้าไม่
ลูกตัวไม้รุ่นนี้นี่ฟาร์มครับมี
โอ้
เอกสารครบครับ
เอกสารครบเลย
ครับผม
เมื่อนี้เอามาสองซ้ำนี่แมันบอกครับ
ครับผมมาสอง
อืมแต่ว่าในคอกเดี๋ยวมีอีกหลายบอกครับ
อยู่ในกวาดก็มีหลายแต่ผู้ใดสนใจก็โทรมาถามได้กล้วยน้อยกล้วย
เออเอาโทรมาสอบถามหลังไหมเบอร์โทรอย่างครับเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่สามสี่ห้าเก้าแปดครับ
คอยโทรติดต่อแล้วเนาะ
ครับผมโทรมาสอบถามได้ครับ
ครับ ครับให้มันมันนะครับขอบคุณหลายครับควายมันหลายผมไปต่อก่อน
ครับผม
อืมตัวนี้เด้ในนะฮักนะฮักนี่ของใครเนี่ย
อันนี้ หมู่คนทางในเขาไปพุ่นแล้วครับ
อืม ปลาควายดอนควายเผือกก็มีได้พี่น้อง
นี่เด้อตัวหนึ่งน้อยสาวน้อยยังสิครับนี่
อันนี้ของผู้ใดนี่
หมื่นห้าพันบาทครับนี่ของผมนี่ก็ได้ครับ
นี่หมื่นหมื่นห้าพันบาท
ครับ
เดี๋ยวพ่อควายเผือกแล้วพี่น้องอันอันนี้ของเจ้าบอกครับห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ห้อยบ้านไหนครับเนี่ย
ชุมแพครับ
ห้อยชุมแพ
ครับ
อืมเอามาจากตัวครับมือเนี่ย
ได้มาสองครับผม
ตัวนี้ตัวผู้คือตัวเมีย
ตัวแม่ครับผมตัวแม่ครับ
ราคาหลายปันใดครับ
ได้แล้วพ่อใหญ่ไง
ตัวนี้ราคาปลาไหลได้สองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
อาศัย
สองหมื่นสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย โอ้อายุหลายปันใดครับตัวเนี่ย
อยู่บนได้สิบสี่เดือนครับ
โทรให้เราคือว่าไม่โทรให้
มันมีเราบอกครับ
มันเป็นลูกหยกมงคลครับแต่แบบใบบ่ได้มาครับ
โอ้ลูกหยกมงคลเนาะ
ครับมันมีใบ
อ้าวนี่ละเอามาจากตัวครับเอามาจากตัวเจ้าอ่ะ
ครับได้มาสองตัวนี้เป็นลูก
ตัวตัวดอนนี่ดิ
เขาครับ มีใบแต่นี่มีใบเกิดครับ
โอ้ตัวนี้ตัวผู้คือตัวแม่เนี่ย
แม่ครับผม
ตัวแม่คือการลูกไข่มุกขาว
ลูกไข่มุกขาวครับผม
อายุหลายปานใดครับตัวเนี่ย
อายุสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนโอ้บ่ธรรมดาเด้ครับควายแม่เด้เนี่ยสิบแปดเดือน
แม่ครับตัวแม่ครับ
อืม เอานี่แหละครับมีสองตัวเท่านี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ผู้ใดสนใจในฟาร์มในคอกมีอีกบ่ครับ
นี่ครับ
อืมผู้ใดสนใจอยากเบิ่งอยากชมก็ฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยสั่นครับ
ใช่ครับ ศูนย์แปดหก เก้าแปดสามหกห้าสี่แปดห้อยอ้วนชุมแพครับผม
ห้อยวันชมแพด้วยครับเด้อขอบคุณเด้อครับห้อยเดี๋ยวไปต่อครับให้โชคให้หมานครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับสาธุ
เดี๋ยวพี่น้องมาบัดนี้ เบิ่งให้เบิดพี่น้องเฮา
ต่อ
โอ้ อันนี้ควายงามหลายครับตลาดเนี่ยพี่น้องควายกันหลาย แต่ว่าอีตัวแม่ใหญ่นี่เด้อครับแม่ใหญ่นี่ของผู้ใด โอ้นี่เป็นแม่ใหญ่เลยครับสูงสง่ากว่าหมู่ในตลาดแล้วเนี่ยพี่น้อง อืมแต่ว่าบัดนี้ก็สิเป็นควายน้อยอันนี้เด้อครับห้อยอย่างท่านเนี่ย ห้อยปั้นใดครับเนี่ย
ชุมแพครับ
ห้อยชุมแพคือกันเอามาจากตัวห้อยมื้อไหน
ครับ สามตัว
สามตัวตัวนี้ได้เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไว้ยี่สิบสอง
สองหมื่นสองตัวแม่แม่นบ่
ครับลูกปานสุรินทร์
ลูกปานสุรินทร์อายุหลายปานใดเนี่ย
สิบเดือนครับ
สิบเดือนโอ้เอานี่ละพี่น้องใส่ตัวได้อีกบ่เนี่ย ผมน้อยๆอยู่นี่ติคนรอแค่แหล่อยู่นี่ติ เอาพี่น้องเบิ่งดูครับปุ่นน่ะ โอ้นี่นอนอาบแดดครับวันควายฝรั่งเนี่ยพี่น้อง อีตัวนี้นี่ครับตัวน้อยๆนี่ของผู้ใดเนี่ย เพิ่นเพิ่นขายจากบ้านเนาะรุ่นเนี่ยพี่น้องควายแคะบ่หนี เอาพี่น้องเห็นทุกรูปแบบเลยครับบรรดาตลาดนี่ครับตลาดนัดโคกระบือเนี่ยตัวนั้นนี่ครับตัวผู้กับตัวแม่
เพชรลำโขงตัวเมียครับ
ลูกสาวเพชรลำโขงอายุหลายปานใด
อายุสิบสิบเอ็ดเดือนเนี่ยแหละครับ
สิบเอ็ดเดือนเนาะตัวนี้เดี๋ยวสิเปิดเท่าใด
อันนี้เปิดไว้สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่มันก็ต่อรองกันได้อยู่หรอกเนาะ
ครับ
ใส่ตัวใดอีกครับของเจ้าวันนี้
ตัวนี้
ตัวนี้กับตัวแม่คือกัน
อันนี้ก็ ปานสุรินทร์ครับตัวนี้
ปานสุรินทร์ อืม
สายเดียวกันกับตัวนั้น
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ไว้
อันนี้เปิดไว้สิบเก้าครับ
หมื่นเก้าพัน เอานี่ละผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์โทรอย่างครับฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง หนึ่งสองศูนย์แปดเก้าหนึ่งเจ็ด
ห้อยอย่างครับ
ต่อครับชุมแพครับ
ห้อยต่อชุมแพเนาะ
ครับผม
เอาให้มันๆนะครับเด้อไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปชม โอ้พี่น้องควายงัวกันหลายเด้อครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งงัวอีกเที่ยนึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยังของ มัน ควายผูกกันหลายควายน้อยกันหลายแต่ว่าหาเจ้าของบ่พอปานใดพี่น้อง นี่นี่พี่น้องเห็นบักโตดตัวนึงครับ เบิ่งบักโตดดูครับนี่เห็นบ่ โอ้บักโตด เนี่ยครับ ไหนห้อยบักโตดนี่ของผู้ใดเนี่ยไหนห้อย ไหนห้อย บักโตดนี่ของผู้ใดครับ
บ่รู้ครับผมบ่ให้บ่ให้หายไปบัก นี่นี่นี่เพิ่นถาม
นี่ครับพ่อบักโตดครับพ่อบักโตด โอ้ตด
ขายได้ที่แปดที่เก้าอยู่
ของเจ้าห้อยสวัสดีครับไม่ห้อยยังครับเนี่ย
ครับผม ห้อยให้ครับ
ห้อยให้บ้านยัง
ห้อยให้โล อันบ้านขามบ้านบ้านสำโรงตำบลบ้านขามครับ
ครับอีตัวนี้เดี๋ยวเพิ่นลูกเต้าล่อใด
อันตัวนี้เราเป็นกล้วยอันมีตำหนิเลยครับ
ไว้ตำนี้
ครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ
ตำนี้มองใดมันครับ
เพื่อกล้วยตาเราตาแตกข้างนึงตัว
ตาแตก
แม่น
โอ้ตาแตกข้างหนึง
เป็นลูกของกระทิงผู้แม่เป็นลูกไทยร้อย
ครับ
เราตาแตก
ตาแตกเกิดตี
ข้างใต้
โอ้ควายตาแตกเนาะ
ยังบ่เสียศูนย์หรอก
ครับ
เป็นลูกของกระทิงผู้ครับ
ลูกกระทิงคู่
ปีกว่า
สองปี
กล้วยได้ยี่แปดเดือน
ไว้ได้ยี่สิบแปดเดือน สูงใหญ่ตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดห้อย
ร้อยห้าสองครับ
ไปห้าสิบสอง อ่า ท่านได้ผสมจากเทียบบ่นี่ครับ
บัวครับผมก็ซื้อมา
โอ้ตัวนี้ห้องหลายปานใดห้อย
ห้องไว้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า โอ้ตัวผู้เด้อพี่น้องเตรียมเป็นพ่อพันธุ์ได้แต่ว่าควายมีตำหนิตาแตกเด้อพี่น้องครับ
เราแตกเราหยอกกันนะ
ตาแตกพี่น้องเราเปิดไว้ผู้ใดเสียวไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฟอกคุ้มฝูงก็บ่ได้เกี่ยวกับตาดอกรถน้องห้อยแม่นบ่
แม่นครับมันมันมันเป็นพันธุมันบ่ได้เป็นพันธุกรรมเป็นอุบัติเหตุนะ
ครับ หน้าตาล่อเราออกการนี้ล่ะพี่น้องครับ
คุ้มฝูงอยู่เพราะว่ามัน
โอ้สูงครับพี่น้องสูงเด้เนี่ยพี่น้อง
กล้วยมาบ่น้อยดอก
ครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาเราเด้อพี่น้องเบอร์หยังครับห้อย
ศูนย์แปดเก้า หกหนึ่งแปดหนึ่งห้าแปดเก้าครับขอให้โลกครับ
มื้อนี้เอามาจากตัวครับเนี่ย
เอามาสองตัวขายตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งครับ
โอ้แสดงว่าหมานอยู่ด้วยสันขอบคุณหลายได้อห้อยเลยครับ
ได้ค่าน้ำมันนะ
ให้โชคมันๆครับ
ครับผม
เอาค่าน้ำมันก็ได้แล้ววันนี้
เดี๋ยวพี่น้อง มันก็มีหลายอยู่เด้พี่น้องควายน้อยควายใหญ่นั่นตัวผู้ตัวหนึ่ง
ก็เดี๋ยวหากินได้ค่ามัน
นี่นี่นี่พี่น้อง เบิ่งดูครับควายพุ่นน่ะ ไปตลาดมองใดพ่อควายหลายอยู่กับคนบ่พ่อคือเก่าเด้พี่น้องครับนี่ ตัวนี้ของผู้ใดตา ตัวนี้ผู้น่าจะเป็นผู้บ่าวได้นอนอยู่นี่พี่น้อง นอนอย่างดี ให้ห้อยของเจ้าบ่เนี่ยตัวเนี่ย หาเจ้าของบ่มีอีกแล้วทั้งตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยมีแต่ควายผัวครับควายบักหลาย เจ้าของควาย
ใช่ผมได้เลยครับนี่
เนี่ยไปตัวใดของเจ้าในห้อยมาที่ไทยให้ นี่พี่น้องตัวนี้ไทยเราเด้บ่คั่นนี่โอ้เนี่ยตัวเนี่ยผมถามหาเจ้าของอยู่หั่นน่ะ <laughs> ตัวนี้จากบ้านละห้อยนี่
เปิดไว้มื่นหาครับ
เนี่ยตัวน้อยๆนี่หมื่นห้าพุ่นเลย <laughs> เจ้ขายไปเรียบร้อยแล้ว
ยังครับ
โอ้มันเป็นเหล้าอย่างเหล้าแค่บอกครับ
บอกกับเราบ้านเขาเนี่ยไปทางครับเป็นค่อยแค่ครับ
โอ้หมื่นห้า
ครับแต่ตอนนี้อยากหู้แล้วล่ะ
เจ้เพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ
อายุปีเครื่องครับ
ปีเครื่องเนาะหมื่นห้าโว้เอา
เก้าสิบบวกลบเช่น
จากในห้อยเองครับ
ห้อยสันครับ
เอาฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยครับเพิ่นอยาก
ศูนย์แปดสามสี่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งห้าสองครับผม
ครับให้มันมาเด้อครับ
อันตัวหนึ่งควายงามตัวนี้
ตัวใหญ่ๆนี่เด้อตัวแม่ใหญ่นี่ของไผหือ
ลูกป้าป่า
โอ้นี่ก็ของเจ้าคือกัน
ฝั่งแปดริ้วครับ
ลูกปากแปดเลี้ยวบ่แม่นผมไทยเราหรือว่าตัวใดตัว
อายุแปดเดือนยังครับ
อืม
อายุแปดเดือน
แปดเดือนเท่าใดครับราคา
สูงร้อยยี่สิบห้าครับเปิดไว้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า โอ้ผู้หนาผู้นั้นว่าควายลงได้พี่น้องมันบ่แม่นได้สองหมื่นห้านี่มันบ่ลงได้นี่เนาะน่าเนาะ
ร้อนเป็นแสนครับเพิ่ง
โอ้อ้าวนี่ล่ะเราเปิดไว้มีสองตัวตัวนี้เดี๋ยวลามไว้นี่เดี๋ยวของไผนี่
ตัวนี้ของผู้พุ่นครับ
คนขายเราตี
ย่างบุรุษ
โอ้ในห้อยพวกนี้ผมเคยเห็นอยู่เนาะนี่ โอ้โอ้มันให้เลย ในห้อยของเจ้าที่มาขายควายตัวนี้ตัวงามๆเนี่ย ในห้อยหนาคนก็มูในตลาดแล้วห้อยสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาจากแถวภูเวียงเป็นบ่ครับเนี่ย ห้อยอย่างก็คือผมจำซื้อโอ้นั่นผมว่าแล้วผมคุ้นๆผมเคยไป Thaifarm เจ้าพุ่นด้วนนี่แม่ ตัวนี้เด้ครับออกมาตัวเดียวเลยเตี๋ยวให้มื้อนี้
ครับผม
เท่าใดครับห้องเท่าใดนี่
โอ้ตัวไม่สามหมื่นหาครับ
สามหมื่นห้าเพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าใดครับ
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญตัวเมีย
ครับ
อายุไรปานใด
สิบเดือนครับ
สิบเดือนเด้อพี่น้องนี่ โอ้ก็งามของเราอยู่ล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาตามเบอร์โทรอย่างครับห้อย
ศูนย์เก้าหนึ่งสามหกศูนย์สามสี่เจ็ดเจ็ดครับ
ห้อยเป็ดทางภูเวียงเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายเด้อห้อยเด้อขอบคุณครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
แต่ว่าตัวใหญ่ๆนี่ของผู้ใดอยากทายแม่ใหญ่ก็มูในสนามนี่ไหม
ของไอ้คุณนะครับเสียตรงๆครับคุณ
ใช่ล่ะ
คุณเราทายยูทูบเหมือนกันครับเจ้านะ
เจ้เราก็เฮ็ด YouTube กันเดี๋ยวสิบ่ได้ไปพ้อคนดัง YouTube หรือ <laughs> ตายตาย นี่พี่น้องมาพ้อตัวนี้ แม่ดำแม่ดำ ตัวนี้ของผู้ใดเนี่ยตาตัวนี้ของผู้ใด เนี่ย ใส่เจ้าของเราอ่ะ หน้าหน้ามาขายควายตัวนี้เนี่ยเนี่ย <laughs> เพียครับเจ้าของเรายืนบู้อยู่เพียพี่น้อง
นะครับ
นี่นี่ตัวเนี่ยแม่ใหญ่ของเจ้าบ่
แม่ใหญ่ครับนี่ละลูกมันครั้บลูกเป็นมานั่งอยู่
โอ ลูกมาน้ำโอ้แม่ลูก ปาดนี่
ขายแต่แม่ครับเหลือแต่แม่
ขาย ขายแต่แม่เอาลูกมาน้ำ
ครับ
<laughs> แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่สี่บวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสี่บวกลบอายุหลายปานใด
ลูกลูกตัวสามในท้องครับเนี่ย
ลูกตัวสามในท้องเนาะนี่ตีตัวที่สองอ่ะ
ครับลูกตัวที่สอง
อ๋อทับพ่อใดไว้
ตัวที่สามทับแล้วครับ
ทับพ่อใดล่ะครับ
ทับลูกสร้างแล้วทับลูกเงินอุทัยครับ
ทับลูกเงินอุทัยไว้
ครับ
โอ
แต่ว่าตร้วจท้องยังไม่ได้ผ่านยังไม่ได้ตรวจท้อง
โอ้ยังพันได้ตรวจเนาะ
ยังไม่ได้ตรวจท้องครับ
นี่พี่น้องเมืองดูครับนี่ที่ห้องลายบันไดล่ะครับเนี่ย
เปิดไว้สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้านี่คือสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นเก้าเด้อแม่เดียวเด้อลูกบ่แถมเด้อพี่น้อง
แม่เดียวครับแม่เดียว
ค่อยไปรุ่นเอาในท้องเนาะ
ลูกเพิ่นลูกเพิ่นบ่ให้
ครับนี่พี่น้องครับจากห้อยอย่างครับเบอร์โทรเพิ่นแน่สั่นครับ
ศูนย์แปดเก้า เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่
ครับในครอบนี้หลายอยู่บ่ครับ
ก็มีหลายอยู่ช่องใดเนาะครับเนี่ย
ช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ
ไปไทยไรทุ่งเนาะอ๋ออ๋ออ๋อ
ครับขอบคุณหลายให้มันมาเนื้อเด้อ
ครับผมครับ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 ผม
ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแต่ว่ากับมีควายงามๆให้เบิ้งหลายอยู่เด้พี่น้องว่านควายดอนอีกเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งควายดอนอีกจากโตก่อน ตัวนี้ไทยแล้วเด้พี่น้องว่านครับนี่ อาจจะหมุนกล้องไว้ไว้จากน้อยด้วยครับเนี่ยมันเป็นงองแงงงองแงง นี่พี่น้องนี่นี่ควายดอนน้อยสองตัวนี่ครับ ควายควาย ควายดอนนี่ของผู้ใดตา ที่ของของคนดังที่เราว่าว่ากันนะพี่น้องพูดเจ้าของเราเราเป็นเพจเป็นยูทูบดังคือกันนี่ครับนี่เบิ่งดู อืมสิขายเท่าใดครับตัวเนี้ย เราทำธุระของเราอยู่พี่น้องเบิ่งดูครับผลควายดอน โอ้อันนี้เป็นดอนตู้พร้อมบุญเด้พี่น้องนี่ควายสายอนุรักษ์ สายอนุรักษ์เลยครับ นี่นี่ตัวนี้ก็ดอนเขากำลังกินควายดอนนี่ เบิ่งดูครับเห็นบ่ ยังงามยังงาม สิขายเท่าใดล่ะครับนี่ตัวนี้ ตัวโตตู้เนี่ย สิบห้าหมื่นห้าตัวนั่นเลยครับ โอ้ลูกกล้องสยามสิบเก้าห้าร้อยเด้อพี่น้องต่อรองกันได้เลยครับนี่เห็นบ่ของเราอ่ะ ห้อยจากบ้านไหนครับเนี่ย ให้ห้อยคนดังจากอุดร เบอร์โทรอีหยังครับเบอร์โทรเจ้า ศูนย์แปดห้า เจ็ดห้าแปด สองศูนย์สี่สี่เด้อพี่น้องกับขันมักก็เห็นคลิปน้ำก้นก็ค่อยโทรไปหาเราเด้อพี่น้องตามเบอร์โทรที่เราให้นี่ล่ะพี่น้องครับผมก็ทายวนไปวนมาเบิดเราได้มีควายหลายตัวอยู่ครับนี่เห็นบ่ ควายก็หลายหลาย หาเจ้าของก็บ่เห็นคือกันละผัวเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวค่อยพ้อกันในคลิปราคาวัวเด้อพี่น้อง มาแล้วก็สิต้องได้ทั้งวัวทั้งควายล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ เอาเดี๋ยวค่อยพ้อกันในคลิปที่สองเป็นคลิปวัวครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ